สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel Amazing YingThai ค่ะ วันนี้มาพบกับหมวยและพี่อุ้ยนะคะ ก่อนอื่นก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวยไช้ ขอให้คนไทยเชื้อสายจีน คนจีนแล้วก็ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เงินทองไหลมาเทมากับตรุษจีนนะคะ ตอนนี้หมวยกับพี่อุ้ยอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินสถานีสถานีมังกรมังคลา
วัดมังกร
วัดมังกร เราจะเดินกันไปเพื่อที่จะไปวัดเล่งเน่ยยี่ เพื่อที่จะไปไหว้ไถ่สินเอียะ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลของเราค่ะ ปกติหมวยกับพี่อุ้ยเนี่ยก็จะไปไหว้กันทุกปีอยู่แล้วนะคะ ถึงชงหรือไม่ชงเราก็จะไปไหว้ บางปีที่เราชงอ่ะก็จะมีเหมือนกับให้เราไปปัดเคราะห์ปัดโศกออกจากตัว เดี๋ยวตามหมวยกับพี่อุ้ยมานะคะทุกคน ตามมาค่ะ
ไปเดี๋ยวนะไปที่ไหนนะคะวันนี้เราไปวัดอะไร
วันนี้เราจะไปวัดเร่งเนยยี่ค่ะพี่อุ้ย
อ๋อโอเค
ตามมานะคะ เราอยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสเล่งเน่ยยี่หนึ่งนะคะ ซึ่งคนเยอะมากวันนี้ เยอะมากๆทุกคน แต่ว่าใจเรามาแล้วเราต้องไปให้ถึงไปค่ะ แน่นมากๆอ่ะ ตายแล้วแต่เขาทำสวยมากเลย เพราะว่าปีนี้เขาจัดอ่า มีรูปแล้วก็มีด้านหน้าด้วย บรรยากาศนี่คนเยอะมากๆ แล้วก็ทำเป็นแบบอ่าสวยมากอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อุ้ยข้างบนโคมโคมเออเป็นโคมแดงสวยมาก คนเยอะมากจริงๆ แต่วันนี้มันเป็นคนจีนก็ถือว่าวันนี้มันเป็นวันเที่ยวเลยออกมาไหว้กันเยอะ เพราะเมื่อวานทุกคนก็จะไหว้บรรพบุรุษของตัวเองนี่ไม่รู้ว่ามีกี่แถวเลยเนี่ยทุกคนคะเนี่ยทางเข้าต้องต่อแถวนะคะ เขาเรียกว่า walkway ก็จะเป็นสองแถวทุกทุกคนก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ข้างในของวัดมังกร ตอนนี้ร้อนมากๆ ร้อนมากทุกคนพี่อุ้ยขอยืมพัดหน่อยเป็นไงคะอาหมวย พี่อุ้ยหมวยทำพัง
เออมันพังอยู่แล้ว <laughs>
อุ้ยหมวยทำพัง
คนคนเยอะไหมคะ
ก็มัน โหเยอะมาก ปกติหมวยกับพี่อุ้ยมาไม่เคยเยอะขนาดนี้
ไม่เขากำลังก่อสร้างอาคารด้วยแหละ
คือแบบ อืม ข้างหน้าดูสวย
มันถึงเป็นแบบนี้
เหมือนเขาวงกตอะ อันนี้นะคะหมวยก็ไปทำบุญนะคะก็จะมีแบบชุดละสองร้อยเพื่อที่จะอ่าอุทิศหรืออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสรรพสัตว์นะคะพอเขาก็จะให้ใบสีมาแล้วก็พับแล้วก็มาหยอดตู้นะคะแบบนี้ แล้วก็ในชุดเขาก็จะมีอันนี้ค่ะแถมมาให้ด้วยสีชมพู จะเป็นรูปพระแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งวันนี้คนเยอะมากนะคะวันนี้ไม่มีพิธีแก้ชงนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นวันดีเพราะฉะนั้นใครที่ปีชงวันนี้ไม่สามารถมาทำพิธีปัดเป่าได้แต่หมวยจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่เขาจะเอาน้ำมันตะเกียงไปถวายนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลเพื่อให้ทำงานกิจการรุ่งเรืองตามหมวยมาค่ะ
ใช่สวย
ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตะเกียงน้ำมันนะคะเพื่ออานิสงส์ทำตะเกียงให้อ่ามีความเชื่อว่าเพื่อให้แสงสว่างทางร่างกายจิตใจก็จะเป็นแบบถ้วยตะเกียงแบบนั้นนะคะแล้วก็ ชุดหนึ่งก็คือชุดละสองร้อยบาทนะคะก็จะได้หนึ่งตะเกียงนะคะต่อหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวก็เอาตะเกียงตรงเนี้ยไปไหว้ที่จุดตรงกลางนะคะเดี๋ยวพามาดูค่ะ เขาจะมีที่จุดนะคะแล้วก็มาไหว้กันตรงนี้เห็นไหมเขาจะมีที่จุดแล้วก็มาไหว้ตะเกียงตรงนี้นะคะซึ่งหมวยกับพี่อุ้ยอยากไปไหว้แล้วพอเมื่อกี้คนเยอะกลัวน้ำมันตะเกียงหกซึ่งมันจะเป็นใบสีชมพูแบบนี้นะคะเดี๋ยวหมวยให้ดู ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ค่ะ คนละสองร้อยก็คือมีสองใบหมวยกับพี่อุ้ยคนละใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูตรงเทพ ไถ่ซินเอียที่เขามาไหว้กันนะคะแบบแต่ว่าวันนี้คือปกติที่เราเคยมาเขาจะมีพวกส้ม ธูปเทียนให้จุดแล้วก็จะมีอ่า น้ำมันตะเกียงนะคะ แต่ว่าปีนี้จะมีแค่น้ำมันกระติกตะเกียงข้างใน ของต้องไปซื้อจากข้างนอกเข้ามาหมวยกับพี่อุ้ยน่าจะต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อของไหว้มา แต่วันนี้เรามาด้วยใจแล้วมาถึงนี่เราก็ไหว้ จุดน้ำมันตะเกียงขอพรกับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน เดี๋ยวอันนี้หมวยขอไปพับหย่อนเข้าตู้ก่อนนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถาดที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ที่ทุกคนเอาส่วนใหญ่จะเป็นส้มนะคะ แล้วก็ของน้ำหรืออะไรเงี้ยมาถวาย เทพเจ้า ไถ่สวยเอี๊ยะซึ่งตรงนี้นะคะ ทุกคนวันเขางดจุดธูปนะคะ แล้วก็ที่นี่มีสถาน ที่บริการให้ล้างมือนะคะ เพื่อความปลอดภัย เราตามหมวยนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ เทพเจ้าองค์ขวาสุดคือเทพเจ้าไถ่สวยเอียคือเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาของทุกคนนะคะ แล้วคนที่ปีชงเขาก็จะมาปัดเพื่อขอสะเดาะเคราะห์ซึ่งวันนี้งดหนึ่งวันเพราะเป็นวันดี อันนี้ที่หมวยบอกก็คือเป็นถาดที่เขาจะเอาส้มธูปเทียนหรือของมาถวาย เดี๋ยวหมวยขอไปขอพรไถ่สวยเอียก่อน ค่ะแล้วก็อันนี้มันมีอันนึงที่ทุกคนทำกันก็จากพระเทพเจ้าถ้านับก็คือเป็นองค์ที่สามก็คือ ไข่ ไข่ซิงเอียก็คือเทพเจ้าของโชคลาภเงินทองเขาก็จะเนี้ยนิยมเอากระเป๋าเนี้ยเพื่อไปขอพรให้โชคลาภเงินทองหวยเอาบ้าง ขอบ้างค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเขากระเป๋าหมวยไปแล้ว ขอพรแล้วทุกคนเดี๋ยวหมวยร่วมทำบุญกับเขาหน่อยดีกว่า ไปแล้วค่ะทุกคน ทำเดี๋ยวหมวยจะกลับมาร้อยล้านพันล้านเลยทุกคน ค่ะทุกคนก็อันเนี้ยก็จะเป็นคลิปในการไหว้พิธีสั้นๆแบบกระชับ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เราไม่สามารถทำพิธีแก้ชงได้นะคะ แล้วก็แล้วก็ยังไม่สามารถถวายพวก ส้มอะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าเราไปจุดตะเกียงแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปไหว้ขอเทพทั้ง ไฉสินเอียที่เป็นโชคลาภเงินทอง แล้วก็ไฉสวยเอียที่เรื่องของ เอ่อคุ้มครองดูแลโชคชะตาเรานะคะทุกคน หมวยและพี่อุ้ยก็ ขอตัวไปก่อน เพราะวันนี้คนเยอะมากก็ จะได้ขอตัวปิดคลิปก่อนคือยังไงหมวยกับพี่อุ้ยก็ขออวยพรเนื่องในวันตรุษจีนอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี Channel Amazing YingThai นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ และก็ร่ำรวยร่ำรวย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 ตลอดปีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ